Never take us alive. We swore that death will do us part. They'll call our crimes a work of art. You'll never take us alive. We'll live like spoiled royalty, lovers and partners, partners in crime.
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ เกม Real Racing ทรี นะครับ อืม ซึ่งตอนนี้ผมว่างนะครับ ผมเลยมา cast เกมได้ เอ้ย เฮ้ย ค้าง เกิดอะไรขึ้นกับ Real Racing ทรี นะครับ เป็นอย่างนี้ทุกทีนะครับ ตอนที่เข้าเกมนะครับ มา มาเจอกับเกม Real Racing ทรี กันเถอะ อืม เข้าเกมกัน ช้ามากนะครับ If you want to อะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่านไม่ออกนะครับ อ่านออกนะครับ คืออ่านได้นะครับ แต่แปลไม่ได้นะครับ ผมนี่โกภาษาอังกฤษของแท้ครับ แล้วยังจะแคสเกมภาษาอังกฤษนะครับ โอ้โห มา ครับลีลาโฉบเฉี่ยว ลีลาโฉบเฉี่ยวนะครับ โอเคเรามาอยู่ที่ อ้าวโห นี่มันอะไรเนี่ย ไม่รู้นะครับนี่ใคร จดหมาย เอ่อ ไม่รู้นะครับ ลีลาดีครับลีลาดี มันเป็นอีเวนต์อะไรสักอย่างนะครับ ของเกมนี้นะครับ มา เรามาเล่นเกมกันเถอะ มาเล่นเกมนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ chapter สองนะครับ ขออ่ะขอเรียกว่า chapter นะครับนะ chapter สองนะครับ โอเค อีเวนต์ มาเล่นนี้กันเถอะ ใช่ครับเลย ต้องเล่นครับ โอ้โหเท่ครับคันนี้ แต่ยังล็อกอยู่ครับ นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ตั้งเป้าหมายไว้ที่คันนี้นะครับ ตั้งเป้าหมายไว้ที่คันนี้นะครับ โอเค ให้เวลาเล่นกันครับ นี่ใครเนี่ย ใครนะ โอเคครับ อ่ะ มาเล่น เลยครับ รถตรงนี้ยังเท่ครับ แต่ดูรถผมนะครับ ความเท่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ มา ครับ ซูซูกะ ซูสกะครับ มาเลย ลีลาโฉบเฉี่ยว เช่นเดิมกับรถสไตล์ อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห รถเขายังสวยดูรถผมซะก่อน ไม่รู้จักผมซะแล้ว รถ รถนะครับ รถนะครับ รถทำไมไม่ดู แหลกครับ แหลก ดูสภาพครับ มันเป็นเพราะเกมหรือเป็นเพราะอะไรครับถึงแหลกขนาดนี้นะครับผมว่าไม่ใช่เพราะเกมแน่ๆครับ เพราะเครื่องผมแน่ๆครับ โอเค เราจะปรับมุมกล้องกันก่อนนะครับก่อนที่จะเล่น โอเค อย่างนี้ครับ มา ไป โอ้โห รู้สึกเลยครับว่าเครื่องเรานะครับที่แหลกนะครับ ไม่ใช่ เกมเยอะเกินไปนะสงสัยนะครับ อ๋อเฮ้ยโลกชบเฉียวมาก นี่เป็นไงลีลาเอ้ยเออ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 นั่นไง เจอมันแซงหมดเลยครับลีลาโฉบเฉี่ยวเหลือเกิน มาเราขับดีๆนะครับ แซงแซงดิแซงเออนั่นแหละแซง จะดูครับขับรถต้องไม่อยู่บนทางนะครับ เฮ้ย อืมเป็นไงรถแรงปะล่ะ ไอ้พวก อืมเป็นไง เอาละเราเวลาเบียด เข้าเลนในนะครับ โอเครถหลังมีอยู่คันหนึ่งนะครับตอนนี้ ปึ๊บไป มันจะมีอยู่คันหนึ่งได้ นี่เบียด โอเคครับเหลือคันแรกคันหนึ่งครับ ตอนนี้ครับ ต้องแซงคันแรกนะครับ โอ้โหรถมันแรงมากครับคันแรก โอ้ยอย่าชนตูดชนตูด ไปแล้ว เข้าชิดในไว้ครับ โอเคชิดในไว้ เต็มแม็กเลยเต็มแม็กเลยเหยียบมิดเหยียบมิด ต้องเหยียบมิดแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้เหยียบมิดแล้ว จังหวะนี้ผมเหยียบมิดแล้วครับ จังหวะนี้ต้องเหยียบมิดแล้ว เฮ้ยอย่าตกจะตกถนน เพราะมันยังเหยียบมิดอยู่ เราต้องทำความเร็ว ครับเข้าเส้นชัยแล้วครับถึง อือหือ เร็วมาก อันดับหนึ่งนะครับ ด้วยเวลาเท่านี้เองนะครับ มันหักลบอะไรทักหนานี้ผมไม่ได้ชนอะไรสักหน่อยนะ โอ้โห เอาละครับ เวลสองแล้วครับ เวลสองอือหือ โอเค ตามเป้าหมายแล้วนะครับ โอเค เราอันดับหนึ่ง เจ้าเกณฑ์ ดีนะครับ เอานี่ดีกว่า ตัวเครื่องมันจะดีดีขึ้น ไป เล่นเลย ยังยัง รถลีลาโฉบเฉี่ยวครับ Real Racing สาม รถลีลาโฉบเฉี่ยว รถไอ้รถสีน้ำเงิน รถสีน้ำเงินลีลาโฉบเฉี่ยว มากนะครับ <laughs> เหยียบมิด <laughs> เหยียบมิด เหยียบมิด อืม ที่ผม cast เกมก็ไม่ค่อยมีใครกดไลค์กด subscribe นะครับ ตอนนี้นะครับ มีไลน์อะไรมาก็ไม่รู้ ขออนุญาตไปปิดไลน์ก่อนนะครับ <laughs> คือเหมือนจะปิดไม่ได้นะครับ เพราะ cast เกมอยู่นะครับ โอเค เรามาเล่น คุยกันเลย มา speed มาแล้ว อย่าเพิ่งคุยกันนะครับ ผม ทำงานครับ นี่คืองานผมนะครับ งานผมนี่แค่นี้เหรอเนี่ย โอ้โห โอเคครับ mission นี้เขาทำอะไรกันครับ speed อะไรสักอย่างนะครับ มาเหมือนเราจะแข่งคนเดียวนะครับ mission นี้ รถสวยนะครับ รถสวยครับ รถสวย เปิดตัวการแข่งขันครั้งนี้ครับ โอเค ลายก็เข้าใจนะครับ ลายเยอะอยู่นะครับ มีแต่ลาย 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 มีแต่ลายครับ มีแต่ลาย อึ๊บ เป็นไง สวยครับ สวยครับ มารีบวิ่งแล้ว นะครับ เป็นไงครับ มาทางครบนะครับ อืม ได้อยู่ไหม ได้อันดับหนึ่งนะครับ อือหือ เกือบผ่านเลเวลนะครับ เอาเกือบ level up นะครับ ก็ใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันก่อนนะครับ ก็ see you again นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ